สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ครับ หากเอ่ยถึงใบกะเพราเราสามารถนำมาทำได้หลากหลายเมนู แต่เมนูที่อยู่ในใจของใครหลายๆคนนั่นก็คือผัดกะเพรา แต่ถ้าใครคิดว่ากะเพรานำมาใช้เพียงแค่เพิ่มกลิ่นหอมให้กับอาหารเท่านั้น ขอบอกว่าเราคิดผิดครับ ในหลายๆประเทศกะเพราถูกนำมาใช้เป็นยาสมุนไพรในการรักษาอาการป่วยต่างๆมากมาย ในประเทศอินเดียถือได้ว่ากระเพราเป็นพืชที่ศักดิ์สิทธิ์ ขนาดจัดให้กระเพราเป็นยาอายุวัฒนะ แม้แต่การแพทย์แผนไทยก็นำกระเพรามาใช้ในการรักษาโรคได้มากมาย หากท่านกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่น คลื่นไส้ ไขมัน น้ำตาลในเลือดสูง มีภาวะเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน เราอยากแนะนำให้ชมคลิปนี้จนจบครับ วิธีการทำชากระเพราไว้ดื่มเองแบบง่ายๆทำอย่างไร รวมถึงการเก็บกระเพราไว้รับประทานแบบนานข้ามปีทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ หากท่านเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเมื่อนึกถึงเมนูยอดนิยมของคนไทย เชื่อว่าเมนูผัดกระเพราต้องอยู่ในใจของใครหลายๆคน ถึงขั้นขึ้นชื่อว่าเป็นเมนูสิ้นคิด กระเพราเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณมากมาย และยังสามารถทำสารพัดเมนูทั้งต้มผัดแกงทอด โดยความที่กระเพรามีกลิ่นเฉพาะตัว บางคนจึงไม่อาจชอบและอาจจะเขี่ยทิ้งไว้ข้างจาน แต่รู้หรือไม่ว่ากระเพรานั้นมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิด สำหรับคนอินเดียแล้วนับถือว่ากระเพราเป็นพืชที่ศักดิ์สิทธิ์มาก เชื่อว่าเป็นอวตารของเทพธิดาลักษมี จึงพบเห็นได้ทั่วไปในหมู่บ้านของชาวฮินดู และปลูกกระเพราไว้ตรงกลางลานบ้าน เพื่อนำมาใช้ในการบูชาเทพเจ้าของฮินดู และใช้เป็นยาสามัญประจำบ้านสำหรับรักษาโรคทั่วไปที่เกิดขึ้นตามฤดูกาล ตามตำราสมุนไพรไทย ก็ยังบรรยายถึงสรรพคุณของกระเพราเอาไว้มากมายครับ ลดฉุน ร้อน ช่วยในการขับลม แก้สาง แก้อาการท้องอืด จุกเสียด แน่นท้อง แก้อาการปวดท้อง ช่วยในเรื่องของการย่อยอาหาร และช่วยในการบำรุงธาตุเป็นต้น ในต่างประเทศมีการใช้กระเพราในการรักษาโรคกันอย่างกว้างขวางยิ่งกว่าบ้านเราเสียอีก โดยในประเทศอินเดียจัดว่ากระเพรานั้นเป็นราชินีแห่งสมุนไพรหรือว่าเป็นยาอายุวัฒนะเลยก็ว่าได้ เราไปดูกันครับว่ากระเพรานั้นช่วยดูแลสุขภาพของเราได้อย่างไรบ้าง เริ่มจากข้อที่หนึ่งครับ ใบกะเพรามีสรรพคุณในการช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน โดยใช้ใบและยอดอ่อนสดๆนะครับนำมาต้มดื่ม เพื่อบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ ข้อที่สอง ใบกระเพราสรรพคุณช่วยในการขับลมในกระเพาะอาหาร แก้จุกเสียดแน่นท้องได้ โดยลดฉุนและร้อน ช่วยในเรื่องของการขับลม แก้สาง แก้อาการท้องอืด ท้องขึ้น จุกเสียด ปวดท้อง นอกจากนั้นสำหรับคนที่อาหารไม่ย่อย กระเพรายังช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารได้อีกด้วย ข้อที่สาม ใบกระเพราช่วยในเรื่องของการลดระดับไขมันในร่างกาย ลดน้ำตาลในเลือด ป้องกันโรคเบาหวาน กระเพราที่แสนอร่อยแบบนี้ ยังช่วยในการลดระดับของไขมัน และน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดีครับ สำหรับผู้ที่มีแนวโน้ม หรือว่ามีความเสี่ยงจะเป็นโรคเบาหวาน ก็สามารถทานใบกระเพราเป็นทางเลือกหนึ่งในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ข้อที่สี่ ใบกระเพราช่วยในการดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ เนื่องจากกระเพรามีกลิ่นหอมออกฉุนค่อนข้างแรง กลิ่นที่อยู่ติดนาน พ่อครัวแม่ครัวหลายคนจึงใช้ใบกระเพราในการดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ต่างๆ ข้อที่ห้า ใบกระเพราช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรค ไม่เพียงเท่านั้นครับ กระเพรายังช่วยในการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์บางชนิด ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคได้อีกด้วย ข้อที่หก ใบกระเพรามีสรรพคุณช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่น ป้องกันโรคไข้หวัดได้ ประโยชน์ข้อนี้ถือได้ว่าเหมาะมากๆครับ สำหรับทานกระเพราในช่วงหน้าฝน เพราะเราต้องการทำให้ร่างกายแข็งแรงที่สุด เพื่อไม่ให้มีโอกาสเกิดโรคไข้หวัด หลายๆบ้านปลูกกระเพราไว้รับประทานเอง นำมาใส่ในอาหาร แต่ในบางครั้งต้นกระเพราก็งอกงามเต็มต้น รับประทานไม่ทัน ลองเก็บมาทำชาดื่มเพื่อสุขภาพกันครับ ยิ่งเราปลูกไว้รับประทานเอง จะได้ใบกระเพราที่สดสะอาดปลอดสารพิษ แถมยังได้เครื่องดื่มสมุนไพรในการดูแลสุขภาพที่ดีอีกด้วย การนำใบกระเพรามาทำเป็นชาดื่มไม่ยากเลยครับ เพียงแค่เด็ดใบกระเพราเป็นใบหรือว่าหักกิ่ง นำมาผึ่งให้แห้งในบ้าน โดยไม่ต้องตากแดด เมื่อนำมาชงจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆของใบกระเพราใหม่ๆ จากต้นที่เราปลูก หรืออาจจะซื้อมาจากตลาดเป็นกำๆ ก็สามารถนำมาทำได้เช่นกัน หรือบางท่านอาจจะเด็ดเอาใบกระเพราสดๆจากต้นนำมาทำเป็นชาชงดื่มได้เช่นกันครับ ซึ่งชาจะได้กลิ่นหอมแรงกว่าชาแห้ง แต่การแนะนำให้ทำชาแห้งกรอบไว้เป็นวิธีการหนึ่งที่สามารถเก็บไว้ได้นาน เหมาะสมในการดื่มมากกว่าชาจากพืชสด เพราะว่าพืชสดบางครั้งกลิ่นก็ไม่น่าดื่ม แต่เมื่อทำเป็นชาแบบแห้งแล้ว กลิ่นจะน่าดื่มกว่ากัน และเรามาดูเทคนิคกันครับในการเก็บกระเพราไว้กินได้นานๆเป็นเดือนหรือว่าข้ามปีทำอย่างไร เริ่มจากเด็ดใบกระเพราและล้างทำความสะอาดให้ดีครับ จากนั้นพักเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำ ต้มน้ำให้เดือดจัด แล้วนำใบกระเพราที่ล้างสะเด็ดน้ำแล้วไปลวกหนึ่งนาที หลังจากนั้นให้ช้อนเอาใบกระเพรามาน็อกในน้ำเย็นทันที เพื่อคงความเขียวสดของกระเพรา จากนั้นนำกระเพรามาบีบน้ำออก ปั้นให้เป็นลูกบอลกลมๆ ใส่ในถุงซิปล็อกแบบฟู้ดเกรด แล้วจุ่มน้ำไล่อากาศออก ก่อนรีดซิปปิดปากถุงให้สนิท แล้วนำเข้าไปเก็บในช่องฟรีซของตู้เย็นได้เลย เมื่อต้องการใช้ก็แบ่งมาใช้ทีละลูก นี่คือสุดยอดของสมุนไพรไทยครับ ที่อยู่ใกล้ตัว แต่เราอาจจะไม่ทราบหรือว่าไม่เคยนำมาใช้ ลองนำวิธีการต่างๆ ไปใช้ดูนะครับ รับรองว่าจะดีต่อสุขภาพ แถมไม่ต้องพึ่งยาแผนปัจจุบันอีกด้วย ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆครับ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่า ท่านเคยนำเอากระเพราไปใช้ประโยชน์อะไรบ้าง หรือว่าบ้านของท่านได้ปลูกต้นกระเพราเอาไว้ใช้บ้างหรือเปล่านะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เราจะมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่านทุกวัน สำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ